สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามากินบักข้าวเม่า ผู้ใดบ่เคยเห็นบักข้าวเม่าเนาะ กลับกล้องได้ละบาดนี้ นี่บักข้าวเม่า มันก็สิเป็นหน่วยแดงๆ สิ นี่ เอา นี่ เนี่ย อันนี้ตอนมันบ่สุก มันก็สิเป็นสีเขียว พอมันสุกแล้วเป็นสีแดง เนี่ย เม็ดสีแดงๆ เนี่ย นี่ นี่ เม็ดมันก็สิส้มๆ เปรี้ยวๆ นี่กินคาต้นเลยเนาะ ผู้ใดบ่รู้จัก หมากเม่า นี่ฮะต้นมัน ต้นนี้ก็เป็นไม้ล้อม เนี่ยครับ ปลูกเป็นไม้ล้อมอยู่บ้าน ซื้อมาประมาณ 7-8 พัน ตัวเนี้ย 7-8 พันเนาะ หมากเม่า ต้นข้าวเม่า อันนี้สุกหลายมันก็จะเป็นสีนี่ นี่ สีดำ สีหวานๆ หน่วยสุกมัน ถ้าแดงๆ ก็สีส้มๆ